ก็ขอให้พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เผยแพร่กันไปทั่วโลก ขนาดคุณเป็นผู้ยิ่งใหญ่เองเขาเลียงซานในวงการตำรวจกลัวคุณหมด แต่สวเขายังไม่เคารพคุณเลย พอคุณกลับ เขายึดวัดเลย ผมถามหน่อย นี่คืออะไร วัดบางคลาน มีแค่สวคนเดียว สามารถ ทำอะไรก็ได้เจ้าวาดไม่สามารถเข้าไปในวัดได้ มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยที่สวตัวเท่ากับเปียกตัวเล็กนิดเดียวเอง แต่สามารถ ยึดวัดบางคลานได้ ที่เป็นสถานที่เก่าแก่ของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิจิตร เห็นไหมครับ นะ ผมนึงบอกว่า นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันคืออำนาจบารมีนะ ผมไปเนี่ย นะครับ นะ ผมเชื่อว่าถ้าผมไปทำเนี่ย นะ รับรองว่าสวเนี่ย เขาไม่มีแบบนี้หรอก เราต้องไปถามเขาเลยว่า เขาต้องการอะไร นะครับ นะถามสวกับพวกเลยว่าต้องการอะไรต้องการแบบไหน คุยกันเสร็จปั๊บก็ผมอยู่เคลียร์ให้จบ รับรองไม่เกิน7 วันจบแต่ถ้าไม่ฟังนะสวไม่ฟัง จับก็ต้องจับครับ นะไปกลัวทำไมครับสพไม่ใช่พ่อนะก็ต้องใช้กฎหมายบังคับครับจับครับ นะผมจับมากี่คนแล้วนะผมถามหน่อยนะครับสวไม่ใช่พ่อ นะครับดังนั้นอย่าไปกลัว อำนาจของตำรวจมีนะครับนะ แต่ต้องดูว่าเขาเนี่ย มันต้องการอะไรก่อนเราต้องใช้มาตรการในการเจรจาพูดคุย เมื่อเจรจาทั้งสองฝ่ายแล้วนะเอาล่ะได้ความต้องการก็มาพบกันครึ่งทาง ถ้าครึ่งทางจบก็ ต่างคนต่างเข้าไปสำรวจ มีจริงไหม นะทรัพย์สินของวัดหายไปจริงไหมเป็นยังไงนะครับแต่วันนี้สวกลางหน้าประตูเลยนะ ผมพูดตรงว่าเรื่องแบบนี้ถ้าผมไปคนไปจัดการเนี่ยไม่มีปัญหาครับ คดีวัดป้อมรามัน นะ ที่มีที่ดินพิพาทมา เมื่อวานซืนผมก็ไปขึ้นศาล นะ ไปให้ศาลพิจารณาในคดีที่ดินพิพาท ถ้าศาลตัดสินว่าวัดเป็นฝ่ายรุกที่ชาวบ้าน ผมก็จะให้วัดคืนให้ชาวบ้านทันที แต่ถ้าศาลตัดสินให้ชาวบ้านนะครับรุกที่วัดชาวบ้านก็ต้องคืนที่ดินให้วัด แฟร์ครับโดยใช้กรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับหน่วยงานกลางนะครับที่มีนะครับสัญญาภาพในเรื่องของการอ่านแผนที่ที่ดินนะครับเป็นพยานคนกลาง เนี่ยผมแก้ปัญหาแบบนี้เลย วัดหลวงพ่อกวยถูกละเมิดลิขสิทธิ์ในการปลอมเหรียญพระในปลอมเหรียญหลวงพ่อกวย ผมก็ไป จดลิขสิทธิ์เรียบร้อยทุกอย่าง แล้วก็ไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับกับคนที่ละเมิดนะครับในการปลอมเหรียญวัดหลวงพ่อกวยนะนี่ตามกฎหมายวันนี้ก็ไม่มีใครปลอมพระแล้วทุกคนไปซื้อพระก็คือซื้อของแท้ที่วัดนะครับอันนี้ผมก็ดำเนินการมาหลายวัดนะครับนะไม่ใช่ว่าวัดเดียวอันนี้คือผู้ได้ฟัง ดังนั้นวัดบางคลานอย่างเงี้ย นะผมคิดว่า ระดับผู้ใหญ่ไปหลายคน นะทำไมถึงไม่จบเพราะผมก็รู้ความจริงมาว่า มันแบ่งแยกกันมากแล้วก็ไม่มีความเป็นธรรม นะมาถึงปัญหาเกิดขึ้นไม่จบไม่สิ้นแต่นั้นเนี่ยนะครับ เราเป็นคนนอก เราต้องฟังความจริงทั้งสองฝ่าย ให้พูดคนละ10 นาทีทั้งสองฝ่ายต้องการอะไร นะและผมที่สุดก็คือว่า ให้ส่งตัวแทนมา อ่ะสวตัวแทนมาเลยอีกฝั่งตัวแทนมา อยากสำรวจก็สำรวจ ไม่ใช่ไปอ้างคำพิพากษาศาลไม่ใช่อย่างนี้ไม่จบ ไปสำรวจเลยว่า บัญชีเอาบัญชีที่ตกลงกันได้ก่อนว่าเป็นบัญชีของกลางมีอะไรบ้างที่เป็นของวัด เสร็จแล้วก็ไปดูนะแล้วถ้าทุกอย่าง มีใครทำผิดกฎหมายก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย นะถ้าคุณไปตั้งคนที่ เอาง่ายๆผู้ว่า ไม่ตรงเนี่ยไม่ตรงไปตรงมาเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็ไม่ยุติธรรมปัญหามันก็เกิดแค่นั้นเองนะครับนะสำหรับวัดบางคลานที่ผมรู้มา วันนี้ก็ จัดเวอร์ชั่นพิเศษกำนันนกนะครับ ให้สำหรับตำรวจ ทั้งประเทศ 200,000 กว่านาย ให้พี่น้องประชาชนจำนวน 76 ล้านคนและคนไทยที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกนะครับ ได้รับฟังเวอร์ชั่นพิเศษกำนันนก ที่ไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อน วันนี้เราจัดหนักจัดเต็ม ให้กับคดีกำนันนกให้กับพี่น้องข้าราชการตำรวจ 200,000 กว่านายนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศและคนไทย ทั่วประเทศนะครับ นะทั่วโลกที่รับชมรายการโคนันเมืองไทยนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องประชาชนจะได้รู้ความจริงสักทีนะ ว่ากล้องวงจรปิด2ตัวสุดท้าย มีการกู้ได้จริงหรือไม่นะครับตามที่มีคนโม้สร้างคอนเทนต์มาหลายวันแล้วนะครับเบื้องลึกเบื้องหลังวันนี้เดี๋ยวเราจัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วก็นะครับพี่น้องประชาชน จะได้หูตาสว่างสักทีการสร้างคอนเทนต์ในการทำลายองค์กรตำรวจมาหลายวันแล้วนะครับที่โคนันเมืองไทย นะครับ นั่งทนดู นั่งดูด้วยความหดหู่นะครับฆ่านายนะฆ่าเพื่อนฟ้องนายขายเพื่อน ยังเป็นสโลแกนที่ใช้ได้สำหรับคนกลุ่มนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟัง เรื่องแรกนะครับก็ขอชื่นชมนะครับตำรวจกองปราบปรามนะครับที่ ผมไม่เคยมีการแจ้งความคดีแชร์ลูกโซ่นะครับที่ เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2547 นะครับที่กองปราบปราม ในคดีนี้นะครับ เป็นบริษัทชื่อดังที่ทำคดีแชร์ลูกโซ่เป็นรายแรกของประเทศไทย นะที่เกี่ยวกับซิมโทรศัพท์มือถือนะครับตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมานะครับวันนี้ผมได้รับหนังสือนะครับจากกองปราบปรามนะครับนะ ในคดีที่มีการแจ้งความเมื่อปี 2547 เมื่อวันที่ 12 กันยายนนะครับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามผมก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอบคุณนะครับพันตำรวจโทอดิศรแก้วหมวดตาดนะครับ รองผู้กำกับการ1กองบังคับการปราบปรามนะที่เป็นผู้รับผิดชอบทำคดีนี้เนื่องจาก ที่เขาเพิ่งย้ายมาใหม่ได้ไม่เกินปีสำนวนคดีนี้เนี่ยนะครับ ผมมีการแจ้งความไว้ตั้งแต่ 12 กันยายน 2547 9 ปีที่ผ่านมานะ น้องพนักงานสอบสวน นะครับกองปราบปรามก็ได้ทำคดีนี้แล้วก็มีความเห็นสั่งฟ้องนะครับผู้ต้องหาไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดนะเรียบร้อยนะครับนะคดีที่ศาลอาญารัชดานะก็ขอบคุณนะครับที่เป็นคดีที่ ใช้เวลาถึง9 ปีนะที่มีการดำเนินคดี นะซึ่ง ผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับในขณะนี้ ก็ยังมีคดีที่ นะเริ่มพฤติการในการไปหลอกลวงพี่น้องประชาชนอีกนะครับนะ คดีต่อมานะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมได้รับหนังสือแจ้งผลการดำเนินการสืบสวนสอบสวน นะครับตั้งกรรมการสอบนะครับส่วยนะครับบ้านมูโนะจังหวัดนราธิวาสนะครับ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9นะครับได้มีหนังสือถึงผมว่าการที่สองสามีภรรยาเจ้าของผู้มูโนะนะครับ ได้มีการจ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ ผลการตั้งกรรมการสอบพบว่ามีตำรวจหนึ่งนายนะครับก็คือ นะครับจ่าฟาโรนะครับนะรับสินบนแล้วก็สองคือมีจ่าสิบเอกนะครับที่เป็นทหารอีกหนึ่งคนนะครับได้รับเงินจากเจ้าของนะครับ ผู้ต้องหาทั้งสองคนผัวเมียนะครับในการ เรียกรับสินบนนะครับก็เรียนมาให้ทราบนะครับว่าคดีนี้นะครับ ผลการตั้งกรรมการสอบ ก็ เหมือนกับเป็นมวยล้มต้มคนดูนะ ก็มีแค่เหยื่อสองรายก็คือฟาโรกับทหารอีกหนึ่งคนนะครับที่เรียกรับสวยส่วนที่เหลือนะครับไม่มีความผิดแต่อย่างใดอันนี้เป็นหนังสือ ที่เราได้รับแจ้งมานะครับในวันนี้นะครับ ก็เรียนให้ทราบนะ อันนี้ก็แจ้งความคืบหน้าให้ทราบ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ คดีของ กำนันนก บานปลายถึงขนาดที่ว่า DSI ได้มีการไปร่วมวงในการก่อกระแส ของคดีหัวประมูล ในการหัวประมูลของ หน่วยงานราชการกับผู้รับเหมา ทำถนนนะครับ ที่ มีการไปเกาะกระแสกำนันนกเนี่ย ที่มีมูลค่าถึง 7,000 ล้านบาท ของ DSI ผู้ทำคดีก็คือนายบ็อกซิ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอ พูดถึงนายบ็อกซิ่งที่ จะรับทำคดีฮั้วประมูลของกำนันนก โดยใช้เลขสืบนะครับ ยังไม่ได้เป็นคดีพิเศษนะ ซึ่งนายบ็อกซิ่งเนี่ยได้มีการแถลงข่าวว่า คดีกำนันนกเนี่ยมีการฮั้วประมูลมาตั้งแต่ปี 2547 นะครับ ในขณะนั้นเนี่ย ในขณะที่นายบ็อกซิ่งเนี่ยแถลงข่าวเนี่ย ด้วยความอ่อนด้อยประสบการณ์นะเพราะว่าไม่เคยออกงานใหญ่ เพราะว่านายบ็อกซิ่งเนี่ยอดีตก็คือเป็นลูกน้องของอธิบดี DSI ชื่อดำนะหรือพี่ดำของนะครับคนรัก DSI นะครับ สมัยนั้นเนี่ยนายบ็อกซิ่งเนี่ย พูดง่ายๆว่าก็คือรองอธิบดีน้อยของ DSI นะ เป็นคนที่ ลูกพี่เป็นใหญ่เป็นโตนะครับแล้วก็ นะไม่เคยทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับวันนี้ เหลือตัวคนเดียวแล้วเพราะว่าลูกน้องในสังกัด ก็ขอย้ายตำแหน่งออกจากนะครับหน่วยงานของนายบ็อกซิ่งนะครับนะซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลการฮั้วประมูลนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับวันนี้ผมได้รับหนังสือนะครับจากพี่น้องกระบี่นะครับนะก็คือชุมนุมสหกรณ์สวนปาล์มน้ำมันกระบี่ นะครับ ได้ส่งข้อมูลมาให้ผมนะครับ ในการ มีการ ยื่นถวายฎีกานะครับเกี่ยวกับเรื่องของนายบ็อกซิ่งนะครับที่มีการปล่อยอายัดนะครับนะปล่อยอายัดของกลางในคดีนะครับนะ เรื่องนี้นะครับ ชาวกระบี่เขาประมาณ 200,000 คนฝากผมมาถามนายบ็อกซิ่งว่า ก่อนที่ตัวเองจะไปทำคดีฮั้วประมูลกำนันนกเนี่ย เคลียร์เรื่องของตัวเองก่อนดีไหม เพราะนายบ็อกซิ่งนะครับ เนื่องจากว่ามีชาวบ้านกระบี่จำนวน 200,000 กว่ารายได้ยื่นถวายฎีกาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับถึง2หน่วยงานนะครับนะพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับนะ ก็ มียื่นไปที่กอง นะครับหน่วยงานในพระองค์ 904 ด้วยนะครับนะ แล้วก็ยื่นผ่านองคมนตรีนะ ได้มีการพูดถึงนายบ็อกซิ่งนะครับที่จะมาทำคดีกำนันนกฮั้วประมูลนะครับ นายบ็อกซิ่งคนเนี้ยนะครับนะ มีการปล่อยอายัดของกลางที่ทำให้พี่น้อง ชุมนุมเกษตรกรสวนปาล์มเนี่ยได้รับความเดือดร้อนแสนสาหัสนะ วันนี้นายบ็อกซิ่ง จะมาทำคดีฮั้วประมูล ผมคิดว่าวันนี้ DSI ควรจะเปลี่ยนตัวมากกว่า เพราะนายบ็อกซิ่งไม่มีคุณสมบัติที่จะมาทำคดีฮั้วประมูลเพราะว่าประวัติที่ผ่านมาได้รับการยื่นถวายฎีกาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนะอันนี้เป็นเอกสารที่เราได้รับจากพี่น้องเกษตรกร